ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่รักการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จ กลิ้งอะไรแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็เย็บตามที่ก้อยบอก เย็บต่อข้างนะคะต่อข้างเสร็จเราก็นำไปโพ้งเสร็จเรานำไปรีดเลยนะคะโพ้งเสร็จนำไปรีดเลยนะคะตะเข็บข้างนะคะเนี่ยตะเข็บข้างอันนี้ของซับในนะเดี๋ยวก็จะ ยกให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้ต่อเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ซับในต่อข้างเรียบร้อยนะคะ นี่วงแขนค่ะ ต่อแล้วไปโพ้งแล้วรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวในอันนี้ตัวนอกต่อข้างโพ้งเรียบร้อยนะคะ กลางหน้า ต่อเรียบร้อยแต่กลางหลังยังไม่ต่อนะคะอันนี้คือกลางหลัง เราก็จะได้เสื้ออย่างนี้ นะคะ พอเรารีดเสร็จแล้วเรียบร้อย ด้านหลังนะคะจะติดกระดุมห่วงเม็ดหนึ่งเย็บห่วงอย่างนี้เลยนะคะกลับห่วงออกมานี่ค่ะ เล็กๆไซส์เล็กๆเราต้องการกระดุมใหญ่แค่ไหนแล้วก็ จัดไปนะคะ ติดคอหลังเพราะว่าเราจะติดกระดุมห่วงพอเจาะหลังหน่อยหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้ ไหล่ยังไม่ต้องต่อข้างอะไรเรียบร้อย นำตะเข็บข้างรอบวงแขนตัวนอกและตัวในนะคะมาวางทาบกัน ไม่ประกบนะคะเพื่อนๆคะไม่ประกบนะ ไม่ประกบนะคะเพราะว่าผ้าบางต้องการจะโชว์ตัวในอย่างนี้ รักแร้ ของซับในนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะ ให้วางตัวเสื้อตัวที่ถูกของรักแร้ตัวที่ถูกนะคะประกบกับด้านรักแร้ของตัวใน ด้านที่ผิดนะคะอันนี้ตะเข็บ ของตัวใน ของซับในนะคะอันนี้ตัวนอก ให้เอาด้านที่ถูกของตัวนอกประกบกับด้านที่ผิดของตัวในคือรักแร้นะคะปักเข็มหมุดเลยเราจะกลับแขน เราจะกลับวงแขนนะคะกลับวงแขนวนไปหาไหล่นะคะไหล่เรายังไม่ต่อนะ เดี๋ยวก็จะปักให้ดู นี่ค่ะ ใต้อก รักแร้หลัง แล้วก็คอด้วยนะคะปักรอบคอเราจะกลับตรงคอด้วยนะคะ นี่ค่ะ ซับในไม่ประกบนะคะไม่ประกบนะนี่ค่ะคอหลัง ตรงนี้ไหล่นะคะเราจะเย็บวนตรงคอแล้วก็แขนปักให้เต็มเลยนะคะปักให้ทั่วๆเลย เดี๋ยวก็จะปักก่อน ช้านิดหนึ่งนะคะ คอ นี่รักแร้หลัง ปักรอยกลิ้งให้ตรงกันค่ะ ปักรอยกลิ้งให้ตรงกันเลยนะคะ ทำใจเย็นนิดนึงเราจะได้ใส่เสื้อสวยๆกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ทำเป็นกัน ปักตะเข็บให้ตรงกันนะคะ ตามรอยกลิ้งเลยค่ะ อันนี้ด้านหลัง ปักแล้วตรงนี้ วนมาด้านหน้า ตรงไหล่นะคะให้ตรงกัน สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ มาค่ะมา เย็บผ้าด้วยกันนะ มาเรียนเย็บผ้าด้วยกันกับก้อยค่ะ แบ่งปันกันค่ะช่องแบ่งปันทางช่อง Warunee Channel นะคะ นี่ค่ะปักตะเข็บให้ตรงกันนะ เส้นกลิ้งที่เรากลิ้งซับในกับตัวนอกให้ตรงกันเลยค่ะ ปักก่อนแล้วเราค่อยเย็บ ตรงไหล่ไม่ปักนะคะตรงไหล่ยังไม่ต้องเย็บค่ะตรงไหล่ยังไม่ต้องเย็บ รักแร้ทีนี้ก็เป็นคอด้านหน้านะคะวนด้านหน้าเดี๋ยวก็เย็บก่อนนะเดี๋ยวก็จะเย็บตรงคอหลังฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ไปวนอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเข็มหมุดเขาหลุดนะ ตรงไหล่ก็เย็บไม่สุดนะคะจะไม่เย็บสุดตะเข็บก็เย็บมาถึงตรงเส้น ที่ก้อยกลิ้งตรงนี้เองนะในส่วนของคอ มาหาไหล่นะเพราะว่าเราต้องควักตรงไหล่ ตรงรักแร้เย็บสุดเลยค่ะ เราเว้นไว้เฉพาะคอพอที่เราไม่เย็บสุดนะคะ เป็นเสื้อแขนกุดนะคะ เดินเย็บตามเส้นที่เรากลิ้งเข็มหมุดปักไว้เลยนะคะ ตรงไหล่ ด้านหน้าเหมือนกันเย็บสุดขึ้นมาเลยนะเย็บให้สุดเลยนะคะเนี่ยเย็บสุดเลย ปิดไว้ก่อนทีนี้เราก็จะมาปักต่อ เพราะว่าถ้าไม่ปัก ถ้าปักครบวนทีเดียวมันเยอะไปแล้วทำให้เข็มหมุดมันหลุดนะอันนี้ก็จะเป็นคอด้านหน้ากับ ซับในนะคะ นี่ค่ะ เนาะ เส้น ที่เรากลิ้งนะคะเส้นที่เรากลิ้งเอาไว้ ปักให้เข้าตรงกัน นะคะ ปักเสร็จเย็บเลยค่ะ ตามเส้นที่เรากลิ้งเลยนะคะ เส้นนี้เลยค่ะ เย็บสุดเลยนะคะตรงเส้นคอหน้าเราเว้นวรรคไว้เฉพาะคอหลังนะคะ ตรงนี้ก็เย็บเบี้ยวนิดหนึ่ง เดี๋ยวแต่งนิดนึง ไม่ตรงเส้นเลย โอเค ไม่ปล่อยไปนะคะ ต้องให้ตรงเส้นนะ เราจะไม่ปล่อยไป พอเย็บคอด้านหน้าเสร็จแล้วมาปักแขนต่อเลยนะคะ ทีละขั้น ทีละช่วง ปักเส้นให้ตรงกันนะคะ คอหลังด้วยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเรายังไม่ได้เย็บเนาะ ตรงหลังด้านนี้ ตรงคอหลังตรงนี้เราจะเย็บแค่เส้นคอ เราจะไม่เย็บสุดขึ้นไปตรงนี้นะคะ เราจะไม่เย็บสุดขึ้นไป เราจะเย็บแค่นี้พอนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำซับในนะคะ ไม่มีซับใน ถ้าเป็นผ้าหนาหน่อยอ่ะ ไม่ต้องมีซับในก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดแบบกุ้นคอกุ้นแขนก็ได้ กุ้นแบนกุ้นกลมแล้วแต่เรานะคะ แต่เนี่ยผ้าเขาแลดูบางหน่อย ก็เลยซับในให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ผ้าเขาจะบางนิดนึง เลยใช้ผ้าชีฟองซับแล้วก็ให้เราเห็นตัวในเวลาผ่าสูงๆนะคะ เหมือนเป็นแบบดีไซน์นิดหน่อยนะคะ ก็ดีไซน์ให้ลูกค้าไปในตัวเลยค่ะ ปักให้ตรงเส้นที่เรากลิ้งนะคะ ตัวนอกตัวในนะ เดี๋ยวเขาจะรั้งนะ ปักเสร็จเรามาเย็บเลยค่ะ ในส่วนของแขนนะคะ ในส่วนของแขนอีกข้างหนึ่งเราจะเย็บสุดเลยนะคะ เย็บสุดขึ้นมาของไหล่เลย ไหล่เรายังไม่เย็บนะ เรายังไม่ต่อนะคะ เดี๋ยวค่อยต่อทีหลังนะ ปรับสีจักรให้สวยนะคะ เย็บสุดเลยค่ะ ตรงไหล่ของแขนนะ ไหล่ของรักแร้ ทีนี้พอมาถึงเส้นตรงคอตรงไหล่ คอมาหาไหล่เราจะเย็บไม่สุดนะคะ เพื่อนๆค่ะ เย็บแค่นี้พอนะคะ ตรงเส้นไหล่นะ เย็บย้ำไม่เลย เย็บเสร็จเจียนตะเข็บออก แล้วเราเย็บ กันแลบนะคะ อันนี้ก็จะเจียนทางด้านซับในเพื่อนๆจะได้มองเห็นเพราะว่าเป็นผ้าพื้นนะคะ นี่ค่ะ ตรงคอเนาะ ดูกันเพลินๆค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ เนี่ย ตรงไหนที่ก็เป็นส่วนโค้งนะตรงคอคลิปเลยนะคะ แนะนำให้คลิปนะคะ แต่อย่าให้ถึงเส้นที่เราเย็บนะคะ เดี๋ยวขาดนะคะ เดี๋ยวขาดงานงอกนะคะ นี่ค่ะ คลิปเลย คอเขาจะได้ไม่ร้างไม่ตึงนะคะ ตรงส่วนโค้งของกับสาบคอแขนเนี่ย พยายามให้คลิปนะคะ คลิปให้สุดนะคะ แต่อย่าให้ดึง อย่าให้โดนเส้นด้ายขาดนะคะ ค่ะ ให้เหลือตะเข็บไว้ประมาณ ให้เล็กกว่าครึ่งเซนน่ะ ให้เล็กกว่า1ตีนผีนะคะ ให้เล็กกว่า1ตีนผีนะ ไว้หนามากก็ไม่สวยหรอก ค่ะ คลิปนะคะ ค่ะ คลิปเลยนะคะ แล้วก็ตัดคอของชิ้นหน้าด้วยนะคะแล้วโค้ง ตรงเนี้ยตรงโค้งอ่ะเราต้องคลิปให้สุดนะคะเพื่อนค่ะถ้างั้นคอเขาจะไม่เป็นคอกลมนะเขาจะเป็นหักๆนะ ถ้าเราไม่คลิปตรงคอเวลาเรากลับคอออกมาจะหักๆมุมเขาจะเป็นหักมันจะไม่กลมอ่ะ ตัดออกแล้วเราก็คลิปปลายกรรไกรก้อยอันเนี้ยที่ตัดมันไม่คมมันร่วงก็ทำกรรไกรหล่นเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอันก็เลยแลดูเสียเวลาหน่อยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคลิป ให้เกือบถึงเส้นแต่ไม่โดนเส้นนะคะ ระวัง นิดนึง แขนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เย็บกินตะเข็บแต่ก็ต้องเลาะนะคะ ตัดออกก่อนเดี๋ยวค่อยเลาะ ตรงนี้ก็เย็บกินตะเข็บเข้าไป เดี๋ยวก็ต้องเย็บใหม่นะคะเดี๋ยวก็เลาะก่อน เย็บสักทีเลย ไม่ปล่อยไปนะคะเราจะไม่ปล่อยไปเดี๋ยวงานเราออกมาไม่สวย ขนาดทำทุกวันเนี่ยยังพลาดเลยก้อยอ่ะ เนี่ย โอเค คลิปบนให้รอบเลย คอหลังอีกข้างหนึ่งค่ะ พอเราคลิปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาเย็บกันเหลื่อมกันล้ำนะเย็บทางด้านของซับในนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย เราจะปลิ้นออกไป เย็บคอก่อนนะคะ เนี่ย เย็บด้านซับในนะคะเย็บกันเหลื่อมค่ะ ก็จะทำยากนิดหน่อยนะคะตรงหัวไหล่ไม่เป็นไรเราก็ค่อยไป นี่ค่ะ เอามือเรานะคะกรีดออกไปอย่างนี้เขาจะได้ไม่ต้องโดนตะเข็บด้านล่าง พอเสร็จเราก็วนต่อของแขนเลยนะคะคอหลังมาหาแขนเลยนะคะ วนมาเลยนี่ค่ะ วนไปเลยนะคะเนี่ยเย็บกันเหลื่อม วนยาวเลยนะคะวนยาวเลย แขน มือเราออกไปอย่างนี้นะคะกดเข้าไปอย่างนี้ ช่วยเขา ค่ะ พอสุดเราก็ต่อคอหน้าเลยค่ะวนคอหน้าเลยทีเนี้ยค่อยๆจับนะ ต่อคอหน้าเลย กันเหลื่อมคอหน้า ผลักตะเข็บเขาดีๆนะคะผลักอย่างนี้นะ เนี่ยกด กดเข้าไป นี่ค่ะ พอสุดคอของด้านหน้าเราก็ต่อแขนอีกข้างวนไปเลยนะคะเนี่ยไม่ต้องเอาด้ายออกนะวนไปเลยค่ะ วนไปเลย นี่ค่ะ วนไปเลย ค่ะ ใช้ศอกเราอ่ะผลักผ้าไปนะคะ ข้อศอกด้านซ้ายของเรานี่ผลักเข้าไป ค่ะ ทุกส่วนของร่างกายเรานะคะช่วยเขา นี่ค่ะ พอสุดรักแร้ด้านหลังต่อคอหลังอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะไม่ต้องเอาได้ไม่ต้องเอาออกนะไม่ต้องยกตีนผีออกนะเย็บไปเลยนี่ค่ะต่อเข้าไปเลยนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ เราก็มาเช็คความเรียบร้อยดู อันนี้ไหล่หลังนะคะ อันนี้ข้างหน้า ตัดออก อันนี้ คอหน้าและไหล่ ของอีกชิ้นหนึ่งนี่ค่ะ ตรวจดูความเรียบร้อยเขาหน่อย โอเค อันนี้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวจะมาเย็บไหล่แล้วค่ะนี่ค่ะ อันนี้คอหลังอันนี้ไหล่ เราจะเย็บมุดนะคะเย็บมุดของ เอาไหล่หน้ามามุดกับไหล่หลังอันนี้ไหล่ ปักกร อันนี้ไหล่ด้านหน้านะคะไหล่ด้านหน้าคืออันนี้คือคอหน้านะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดู อันนี้คอหน้าที่เรากลับสาบแล้วเรียบร้อยนะคะ ไหล่ด้านหน้า เห็นไหมปักเข็มหมุดให้ตรงให้แน่นเลยกับซับในนะคะกับตัวในปักเลยแล้วเราจะเย็บ กดเขาทับไปแล้วเราจะไปมุดกับไหล่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เย็บไปเลยนะคะเย็บเนาไว้เลยนะคะ อันนี้ไหล่หน้านะคะไหล่ด้านหน้า เย็บเสร็จเรียบร้อยเราจะมาวนไหล่นะคะ เราจะใช้ไหล่ด้านหน้ามาเย็บกับไหล่ด้านหลังนะคะ เห็นมีไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะ อันนี้วงแขนเรากลับแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เนาะถูกไหม ด้านหลัง ไหล่หลัง เห็นไหมคะตรงนี้ อันนี้ไหล่หน้าที่เราเย็บเนาเมื่อกี้นะคะ นำวนเข้ามาเนี่ยอย่างนี้ นี่ค่ะ กลับเขาเข้าไป อย่างนี้ นะคะ ปักกับด้านหลัง เราติดกับด้านหลังเลยค่ะ นี่ค่ะ ปักให้เขาทับกับซับในเลยนะคะ ปักเสร็จเย็บเลยค่ะ ปักเสร็จเย็บเลย ตะเข็บเข้าหนาเดี๋ยวเราเย็บเสร็จเราค่อยตัดออกนะคะ เย็บเสร็จค่อยตัดออกค่ะ เจียนตะเข็บเข้าออกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวลองกลับมาดูซิ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ ไหล ทีนี้ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว
แน่ที่แตกอยู่ตรงนี้ ไปเลย อยู่เปล่า มันเป็นนี่เป็นน้ำโจ๊กเลย เดี๋ยวพักนิดนึง ตกใจตกใจลื่นลื่นลื่น ยังติด นี่
ปักเข็มหมดเลยนะคะ
เขาบอกพรุ่งนี้แจกข้าวมันไก่สี่แยก600 กล่องนะคะ เกเขากลุ่มยังแม่ชุมพลบอกมา เกเขาเป็นเขากลุ่มยัง เกอยู่ในไลน์ อยู่แล้วเหรอ เออน้องเปิดไลน์ไว้ให้ ชื่ออะไรวะ คนมาริสา เดี๋ยวเขาคงเป็นเขากลุ่ม ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ค่อยๆค่อยๆหาเอาเขาอยู่อำเภออะไรอ่ะ อยู่ที่บ้านบ้านเขาอยู่อำเภอนี้เลยแบบไม่ใช่ อำเภอเมือง
เดี๋ยวก็จะทำเป็น เพลย์ลิสต์เย็บต่อให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวดูต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ต้องพอก่อน นะคะ คลิปนี้ก็ต้องพอก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวค่อยพอก่อนนะ เดี๋ยวจะทำเป็นเพลย์ลิสต์ไปเปิดดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ขอโทษทีค่ะเพื่อนๆค่ะนะ แล้วก็จะต่อ
อะไรจะมาฉี่เหรอ ฮะจะมาฉี่เหรอก้อย